บทที่หกถึงบทที่สิบเอ็ด เอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภะคะวา พาราณสียังวิหะระติ อิสิปะตะเนมิคะทาเยตัตตะระโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุ กามสุขาลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปชุชนิโกอะนะริโยอะนัตถะ สันหิโตโยจายังอัตตกิละมะนาละมะถานุโยโคทุกโขอะนะริโย อะนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรณียานะกะรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรณียานะกะรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัฏฐคิโกมัคโขเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมา ปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกะรณียานะกะรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิตังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขังสกะปะริเทวะทุกข โทมนุสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเหปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะ ละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายัง ตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินี เสยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวสุทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอะเสสวิราคะคะ นิโรโธ จาโคปะตินิสักโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะหะริโยอริโยอัตถคิโกมัคโคเสยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิ ทุกขัง อริยสัจจังปริญญยันติเมภิกขเวปุเพอนะนุ สุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะติ ญาณัง อุทะปะติ ปัญญา อุทะปะติ วิชชา อุทะปะติ อาโลโก อุทะปะติ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง สัจฉิกาทัปตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะติ ญาณัง อุทะปะติ ปัญญา อุทะปะติ วิชชา อุทะปะติ อาโลโก อุทะปะติ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง สัจฉิกัน สัจจิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะติ ญาณัง อุทะปะติ ปัญญา อุทะปะติ วิชชา อุทะปะติ อาโลโก อุทะปะติ อิทัง ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะติ ญาณัง อุทะปะติ ปัญญา อุทะปะติ วิชชา อุทะปะติ อาโลโก อุทะปะติ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจั อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะติ ญาณัง อุทะปะติ ปัญญา อุทะปะติ วิชชา อุทะปะติ อาโลโก อุทะปะติ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปะติ ญาณัง อุทะปะติ ปัญญา อุทะปะติ วิชชา อุทะปะติ อาโลโก อุทะปะติ ยาวะกีวันจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาสการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะนะพรามะนิยา ปะชายะ สทาวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane มิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปะวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สะมะเนนะวา พราหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พราหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิ อิติหะเตนะ คะเนนะเตนะ มะหุตเตนะยาวะพรัมมะโลกา สัทโธ อัพภุคัญฉิ อะยัญจะทะสะสะหัสสี โลกธาตุสังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระหุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะทะโขภะคะวาอุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวัตตะโพโกณฑัญโญอัญญาสิวัตตะโพ โกณยันโท โกณโทยโกณฑัญโญติ อิติ หิทังอายัสสะมะโตโกณฑัญญัสสะอัญญโกณฑัญโญเตวะนามัง อโหสีติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโก ปัจจังทัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสะเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหุปสมะนัง ธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวุปสะเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ โลคาวุปสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควเต สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสตุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัจจัง ทัตสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยจินมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาพะโหชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวา สัพเพภุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตตวาพุทธ สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหุปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยา วูปะสะเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะโตสันทิฏฐิโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิฏฐังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกะระณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังปูสัตถุ โนติปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหุปะสามนังธัมมเตเชนะ โสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุ ปัตถวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต